ปล่อยไหลไปเลยครับ
เอาแล้ว
ลงพายแล้ว ลงพายแล้ว
ลงแล้ว ลงแล้วนิ่งแล้ว
ออก
เอาเลยนายกโบริ่งจะได้กลิ้งหนีหรือเปล่าจะต่างคนต่างพายกับมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีสิงห์รังสิตอยู่ร่องน้ำแดงกระโดดจะร่องน้ำน้ำเงินไม่ธรรมดาด้วยเรือดีถึงประกายเพชรแต่ไม่ได้ไล่บอลได้เบียดกันมานายกโบริ่งจะหนีแล้วเว้ยจะหนีแล้วเว้ยนำสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตพายแดงแซงมาสิงห์รังสิตพายแดงแซงมาจะหนีรอดปลอดภัยไหมนายกโบริ่งจะกลิ้งหนีหรือไม่
เอาแล้วครับ30 ฝีพาย30ดวงใจ60ดวงตาพายกันมาดูที่ว่าเที่ยวนี้ลงน้ำแดงสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตเที่ยวนี้จะสามารถเฉือนเอาชนะเรือดีประกายเพชรอมรินทร์ประกายเพชรอมรินทร์ก็ไปพายในเลนแต่จะแซงได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ได้ไม่ได้เคาะหนีขึ้นมาก่อนเอาไว้นายกโบริ่งดูด้วยในนามของสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตพายดีพายแรงตีหนีขึ้นมาพายแรงตีหนีขึ้นมานายกโบลิ่งหนีเลยนายกโบลิ่งหนีดูด้วยนามประกายเพชรประกายเพชรไม่เบียดขึ้นมาประกายเพชร
โอ้ยขอเสียงตบมือให้กับคุณนะครับพี่น้องครับสู้กันมาเต็มที่ครับโอ้โหผลการตัดสินคณะกรรมการครับ3ผ่านครับพี่น้องครับ3ผ่านเอกฉันท์ให้ล่องน้ำแดง สิงห์รังสิตสิงห์รังสิตนายกโบลิ่งชนะครับพี่น้อง